มบัติที่หลวงปู่เล่าให้ฟังก็คือ ท่านจะอยู่เหนือโลกเหนือจิตเหนือจักรวาลเหนือจินตนาการก็คือพอองค์ท่านสร้างสำเร็จแล้วเนี่ย ดวงจิตท่านจะเข้ามาจุติได้แต่ต้องผ่านการอนุมัติโดยร่างของแม่ แม่ก็คือท่านย่าทองทิพย์ต้องทำการเปิดรับว่า เป็นพระมารดา รองรับการจุติ องค์เณรบัลลังก์แก้วคำดำองค์แรกของโลกและจักรวาล มันเป็นเรื่องของพลัง องค์เณรก็คือ ดิน องค์เณรเป็นอะไรก็ได้องค์เณรเป็นดิน องค์เณรเป็นน้ำ องค์เณรเป็นลมและองค์เณรเป็นไฟ ดินน้ำลมไฟที่รวมกันมาเป็นธาตุทั้งสี่สร้างโลกและจักรวาลเนี่ยคือตัวแทนขององค์เณร องค์เณรเป็นตัวแทนของอักขระธรรมตัวแรกที่พุทธศาสนาก่อนที่พุทธศาสนาจะเกิด ก็คือตัวนอเณรไอตัวนอหนูนะคะนอหนูก็คือ ตัวนำหน้าอักขระธรรมทุกตัวในโลกนี้ที่พระพุทธองค์ได้สำเร็จแล้วก็จะเริ่มต้นด้วย นะ โมตัสสะ หรือคาถาต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านใช้ก็เช่น นะมะทะทะ นะอะอุ นะชาลีติ การก่อเกิดกำเนิดเบื้องต้นของจักรวาลจะต้องเริ่มด้วยนะก็คือองค์เณร สมมุติโลกทำอย่างไรจะให้มนุษย์จำได้ว่าดวงธรรมดวงนี้คืออะไรที่ท่านเป็นพลังที่เหนือโลกเหนือจิตเหนือจักรวาลก็จึงต้อง ใช้คำเหมือนเราตั้งชื่อเราเนี่ยลูกเราเกิดมาเราไม่มีชื่อนะ แต่พอเกิดมาปุ๊บต้องชื่อว่าพิมชดา นามสกุลนี้เพื่อให้มนุษย์เขารู้แล้วก็สามารถที่จะทำ กิจกรรมหรือ อะไรต่างๆที่ในสมมุติโลกได้ว่าเราชื่ออะไร นามสกุลอะไรแต่ดวงธรรมดวงนี้ที่ท่านอยู่เหนือโลกและจักรวาลเนี่ยท่านมีชื่อว่า ก็คือเราต้องเป็นคนตั้งขึ้นให้ท่านก็คือปู่ใหญ่ท่านใช้คำว่าองค์เณรบัลลังก์แก้วคำดำ คำว่าองค์เณรนั่งอยู่บนบัลลังก์นาคราชเจ็ดเศียรก็คือนั่งอยู่บนฐานของดอกบัวซึ่ง ท่านบอกว่าเป็นฐานที่รองรับพระพุทธเจ้า นะคะ เมื่อกึ่งพุทธกาลแล้วถึงคราวที่จะต้องเกิดภัยพิบัติต่างๆนานาประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยพิบัติทางน้ำทางดินทางลมทางไฟทางอากาศ ทุกอย่างที่เป็นภัยพิบัติที่ทำให้โลกหรือมนุษย์เนี่ยเปลี่ยนไป หรือได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเนี่ย องค์เณรบัลลังก์แก้วคำดำที่ท่านประกอบด้วยองค์มหาเทพทุกพระองค์ที่รวมอยู่ใน องค์ท่านก็คือ ไม่ว่าจะเป็น องค์ปู่อนันตนาคราชองค์ปู่ศรีสุทโธองค์ปู่ศรีสัตตนาคราชองค์ปู่ภุชงค์นาคราชองค์ปู่ที่ท่านสำเร็จแล้วหรือท่านมีบารมีสูงจะอยู่ เป็นพญานาคราชที่คอยทำหน้าที่ช่วยเหลือ องค์เณรสมมุติว่า คุ คุณหมอปุ้ย มีความทุกข์หนึ่งที่คุณหมอปุ้ยอยากจะให้มัน คลายไปหรือมันหายไป เพียงแค่คุณหมอปุ้ยคิดถึงว่า เราจะไปกราบองค์เณรบัลลังก์แก้วคำดำองค์เณรนี่รู้แล้วว่าหมอปุ้ยเจอความทุกข์อะไร องค์เณรก็จะด้วยพลังจักรวาลทั้งหมดที่องค์เณรมีปู่ทั้ง7พระองค์ก็จะทำหน้าที่ละซึ่งปู่แต่ละพระองค์ท่านก็จะมี เขาเรียกว่ามีทีมงาน ในการเคลียร์ปัญหาให้หมอปุ้ย คราวนี้ถ้าปู่ทั้ง7ทำงานแล้วยังไม่ไหวจำเป็นจะต้องใช้องค์มหาเทพหรือมหาเทวีหรือใช้สัพพวิญญาณหรือดวงจิตของมหากษัตริย์บูรพากษัตริย์เราเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปเหมือนแต่ละกระทรวงทบวงกรมที่แจกงานกันไปช่วยสัพพชีวิตสัพพวิญญาณสัพพดวงจิตนะคะก็จึงทุกอย่างจะต้องมารวมกันอยู่ที่ ภาพในร่างขององค์เณรทั้งหมดนะคะองค์เณรคือจักรวาลเห็นไหมคะลูกองค์เณรคือทุกสิ่งทุกอย่าง องค์เณรคือธาตุทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกและจักรวาลแต่ว่าองค์เณร ไม่มีตัวตน เราจึงต้องสร้างตัวตนของท่านมาเป็นรูป แล้วเอาดวงจิตท่านมาเป็นร่างใส่ให้เป็นรูปและร่างให้ท่านมีจิตและวิญญาณเหมือนดังเช่น ทำไมพระพุทธรูปถึงมีชื่อนู้นชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนั้นแล้วทำไมคนไปกราบท่านถึงเชื่อมั่นศรัทธาและศักดิ์สิทธิ์ก็เพราะว่าในความที่ มีรูปก็คือสิ่งที่ก่อสร้างครบตามรูปตามภาพแต่ก็ต้อง มีร่างหรือดวงจิต เข้ามาประกอบกันในการสร้างปรมาณูหรือสร้างอะไรสักอย่างที่มันทำให้ประเทศนั้นเป็นประเทศมหาอำนาจก็คือวัตถุชิ้นนี้จะมีอยู่ในสภาวะธรรมชาติแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหน อาจจะอยู่ใต้ดินที่นี่ก็เป็นไปได้ ท่านจึงใช้ชื่อท่านว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก วัตถุที่มีค่าที่สุดชื่อว่าแก้วคำดำซึ่ง ขนาดประมาณนิ้วก้อยเนี่ยจะมีราคาประมาณพันล้าน ซึ่งถ้าประเทศไหนได้แก้วคำดำไปแล้วเนี่ยหรือคนคนไหนที่มีแก้วคำดำไปแล้วเนี่ย จะมีความเป็นอมตะหรือมีความเป็นมหาศาล ซึ่งมันเป็นวัตถุจักรวาลนะคะหมอก็ไม่รู้ว่าวัตถุจักรวาลเนี่ย มีจริงหรือไม่มีจริงแต่รู้แต่ว่าสถานที่แห่งนี้ ท่านได้รักษาสิ่งนี้ไว้ให้เพื่อรองรับการจุติ แล้วมันก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ว่า ท่านจะต้องอยู่ข้างแม่น้ำใหญ่ ก็จึงเป็นที่มาว่าอยู่ๆเราก็มีที่ดินตรงนี้ แล้วท่านบอกว่าต้องอยู่ตรงข้ามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือพระธาตุศรีโคตบองหรือพระธาตุศรีโคตบูรณ์คนลาวก็จะเรียกว่าพระธาตุเมืองเก่านะคะ ตรงผืนดินแผ่นนี้สมัยก่อนตรงนี้จะเป็นแม่น้ำโขง นะคะ ตลิ่งจะอยู่ที่นู่นนะคะ จะอยู่ที่นู่น ตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงแต่วันหนึ่งก็ด้วยกาลเวลาที่ยาวนานตรงนี้ก็เป็นทรายนะคะที่เรานั่งเนี่ยเป็นทรายหมดเลยนะคะเป็นทรายคราวนี้เราก็ เรียนรู้เรื่องขององค์ท่านแล้วเราก็ยอมรับว่า ถ้ามีประโยชน์ตามที่ปู่ใหญ่ท่านบอกไว้เราก็ขอสละร่างเพราะว่า เราคงจะอยู่ไม่ถึง100 ปีเราก็ต้อง ทิ้งร่างอยู่แล้วแต่ถ้าร่างเรา มีประโยชน์ต่อสัพพะสัพพะทั้งหลายสัพพะทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสามโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาลเราก็ยินดี เราก็เลยตัดสินใจที่จะทำสิ่งนี้ขึ้นมานะคะแล้วเราก็อธิษฐานจิตว่า เราขอได้เจอขอให้องค์เณรดลบันดาลให้เราได้เจอแต่คนที่พิเศษ คนที่ดีคนที่วิเศษดีไม่พอนะคะต้องเป็นคนที่วิเศษ คนที่มาจากจักรวาลนะคะเพราะฉะนั้น พอเราได้ติดตามอาจารย์ไตรนะคะเราก็มีความ เชื่อมั่นว่า ท่านก็เป็นผู้หนึ่งซึ่งได้รับรหัสจักรวาลเช่นเดียวกันกับหมอ นะคะอาจารย์เบนก็เป็นผู้หนึ่งซึ่งได้รับเลือกจากจักรวาลที่ทำหน้าที่นี้ แต่บทบาทต่างกัน ทุกคนมีรหัสหรือมี original อันเดียวกันหมดเลยก็คือมี ตระกูลของรหัส 1 1 1 1 1 ก็คือ 1 ไม่เป็น 2 คือจักรวาล คราวนี้คำว่าพลังจักรวาลเนี่ยมันไม่มีอะไรเทียบเท่า เราจึงต้องจุติองค์เณรบัลลังก์แก้วคำดำเพื่อประโยชน์ กับทุกสรรพสิ่งไม่ใช่กับมนุษย์อย่างเดียวนะคะกับทั้งมหาเทพเทวาที่ท่านจะเลื่อนระดับของท่าน ทุกอย่างที่จะต้องทำไม องค์มหาเทพทุกพระองค์จะต้ององค์พญานาคราชทุกองค์จะต้องมาช่วยองค์เณรแล้วลงมารวมอยู่ที่องค์เณรองค์เดียวเพราะว่าท่านก็ต้องเพิ่มระดับของบารมีท่านเพื่อให้ท่านทันเข้าสู่ยุคพระศรีอานไม่ใช่พอยุคของพระศรีอานเปิดแล้วองค์เหล่ามหาเทพเข้าไปอยู่ในยุคนั้นไม่ได้มันก็จะห่างหายไปจากจักรวาลของช่วงนั้นไป 84,000 ปีแล้วไม่รู้จะหาในกาแล็กซี่นั้นจะหากันเจออีกไหม พวกญาติพี่น้องที่เขาเข้าไปอยู่ในตรงนั้นพวกอะไรที่มันเกี่ยวข้องกันหรือมี ความสัมพันธ์กัน เพราะมันเป็นเรื่องของพลังมันเป็นเรื่องของดวงจิตที่มันไม่มีรูปร่างแต่มันมีพลังงานนะคะ ก็จึงต้องเหล่ามหาเทพทั้งหลายต้องมารวมกันเหมือนกับมาประชุมกันว่า เราจะต้องมาอยู่และมีพลังงานที่สูงที่สุด ทำหน้าที่ทั้ง บุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์เหนือโลกเหนือจิตเหนือจักรวาล จึงต้องมาทำหน้าที่รวมกัน แทนพระศรีอริยเมตไตรโย ซึ่งพระศรีอริยเมตไตรโยท่านเตรียมในส่วนของยุคของท่านไว้แล้ว แต่ท่านไม่สามารถจะลงมาทำงานในโลกนี้ได้ ท่านจึงต้องส่งเณรบัลลังก์แก้วคำดำก็คือ ยุคนี้เป็นยุคของ พระพุทธเจ้าที่มีนามว่าสมณโคดม ท่านยังครองยุคนี้อยู่ถึง 5,000 ปี ถ้า องค์ศรีอริยเมตไตรโยจะมาทำงานในช่วงนี้มันก็ไม่ใช่วาระของท่าน จึงต้องตกลงกันว่า สมเด็จสมณโคดม อันนี้หลวงปู่พูดให้ฟังเนาะไม่ใช่แม่พูด องค์สมเด็จสมณโคดมจึงต้อง ถูกอัญเชิญไปทำหน้าที่ทำงานร่วมกันกับองค์พระศรีอริยเมตไตรโยนะคะ คราวนี้เก้าอี้หรือบัลลังก์ที่ว่างเนี่ยจึงต้องหาคนมานั่งรักษาการหรือทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับศาสนาหรือผู้คน นะคะรวมไปถึงการรวมศาสนาให้เป็นหนึ่งเดียวก็คือ เมื่อองค์เณรบัลลังก์จุติแล้วเนี่ยศาสนาคริสต์ ศาสนาพุทธอิสลามและศาสนาอื่นๆที่ไม่ใช่ชื่อว่าพระพุทธศาสนา ก็จะเข้ามาในสถานที่นี้ได้ เพราะว่าเราเป็นหนึ่งศาสนาเดียวลูก ท่านสั่งไว้แค่นี้ว่าทุกอย่างจะรวมกันเป็นหนึ่งไม่มีการแตกแยกศาสนา แม้กระทั่งดวงจิตที่เป็นฝรั่งเป็นคนจีนเป็นคนลาวพอหลังจากละสังขารไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้แยกเชื้อชาติว่าอันนี้เป็นดวงวิญญาณของประเทศจีนนะของประเทศเวียดนามนะของไม่ มันเป็นอันเดียวกันหมดเลยท่านใช้ตรรกะนี้นะคะ มาสร้าง องค์เณรบัลลังก์แก้วคำดำแล้วก็